นี่คือโฆษณาสำหรับ Playmates ฮะ
โอ้
ไปเปิดประตูกันดีกว่า มีอะไร โอ้เซอร์ไพรส์ ว้าว ข้างในจะมีอะไรนะ
ตบตบชาชาชาตบตบชาชาชา สวัสดีฮะแม่
ช่วยแม่หน่อยสิ ช่วยแม่ได้ไหมจ๊ะ
โอเค
โอเค
ได้เวลาก่อสร้างแล้วไปกันเลย อ้า No! โอ้ อืมไม่รู้สิ
โอ้ เราต้องหากุญแจ
ใช่
โอ้ โอ้ โอ้
หา
หากุญแจสามดอก
ได้ครับ วู้ฮู้เตรียมตัวพร้อมไป นี่ โอ้อาฮ่า เย้ โอ้ โอ้ มามาน่าอร่อย
โอเค เย้ โอเค
ไปกันเลย โอ้ ว้าว วู้
นิกกี้เจอกุญแจไหม
แม่ฮะ
เจอกุญแจไหม
โอ้ ผมชอบสลาม เย้ วู้ฮู้
Okay.
เจ๋ง
นึกออกแล้ว
No!
อ่าฮะ โอ้
No!
อ้าวนึกออกแล้ว
What?
เด็กๆช่วยด้วยเออ
เย้
Okay.
ว้าว ดูส
ว้า
ิ
ว ว้าว ของเล่นวลาและนิกกี้นี่นะ มาแกะเล่นกันดีกว่า ลื่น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 ชอบอันนี้ไหมชอบ
ผู้ปกครองครับ เรามีของเล่นมากมายให้เล่น ลองเลือกดูได้ที่ vlad and niki toys dot com คลิกลิงก์ด้านล่างเลย